ครับวันนี้เราอยากจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องการปลูกทุเรียนต้นใหญ่ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แปลงที่ผมไปมาปัญหามันก็คือการปลูกพอปลูกแล้วเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของ ใบเริ่มเหลืองแล้วใบร่วง ยอดเริ่มแห้ง แตกใบอ่อนมาใบอ่อนก็จะแห้งยุบแล้วก็ตายนะครับสาเหตุหลาย ๆ สาเหตุที่ผมลองดูแล้วก็วิเคราะห์ที่นี่เป็นเขตจังหวัดนครปฐมนครชัยศรีเพราะฉะนั้นการที่จะปลูกทุเรียนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรากำลังจับประเด็นจับจุดว่าทุเรียนที่ปลูกยากหนึ่งถ้าเกิดว่าเราปลูกที่ เหมือนกับพื้นที่โล่งโล่งพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องลมหรือเรื่องของดินเหนียวเพราะว่าทางจังหวัดนครปฐมเนี่ยส่วนมากก็จะดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียวดินดำดินเหนียวเราก็เลยมาทดลองในพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลอยู่ที่นครปฐมนะครับเราก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นทั้งต้นไม้เป็นผลไม้ที่แบบทุกคนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำเป็นกับไม้ประดับไม้ประดับนั่นหมายความว่าเราจะใช้วงนะครับใช้วงเป็นแผ่นเอทิชีต แล้วก็ปลูกในวง เพื่อแก้ปัญหาเรื่องดินพังทลายหลาย ๆ อย่างแล้วก็ดูสวยงามเป็นการจัดระเบียบนะครับตอนนี้ทุเรียนเราก็เตรียมไว้แล้วก็ปลูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้เห็นก็คือปัญหาเรื่องทุเรียนที่ใส่เข่งมาแล้วก็เอาสแลนรองไว้ในเข่งแล้วเวลาปลูกส่วนใหญ่หนึ่งดึงสแลนออกเมื่อดึงสแลนออกแล้วรากที่มันอยู่กับติดสแลนเนี่ยมันจะขาดเพราะเป็นรากอ่อนทั้งนั้นเลยขาดแล้วเวลาปลูกส่วนมากแล้วชาวปลูกทุเรียนก็จะตัดรากออก ผมว่ามันมีผลกระทบต่อการหลาย ๆ อย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ได้เก่งแต่เราจะทดลองที่นี่จะปลูกอยู่ประมาณ 4-5 ต้นต้นใหญ่ๆเราจะเก็บข้อมูลตลอดว่าสิ่งที่เราปลูกที่นี่หนึ่งลมอาจจะน้อยลงสองแสงแดดปกติแต่ว่าเราไม่ได้ดึงสแลนออกแล้วเราก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่ 100% จะดูว่าทุเรียนที่นี่จะเจริญเติบโตและเป็นตามที่เราคาดหวังไหมนะครับติดตามเรื่องทุเรียนครับผมที่นครปฐม ครับวันนี้เรามาดูทุเรียนอันนี้ใส่เข่งไว้ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วเนาะได้ไหมนะครับใส่เข่งมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับพี่แกซื้อมาทั้งหมด 2,000 ต้นซึ่ง ก็เอามาลงเพื่อต้องการดูว่าการที่เราซื้อต้นทุเรียนมาแล้วยังไม่ได้แตกใบอ่อนเมื่อเรามาลงแล้วใส่อินทรีย์วัตถุเมื่อใส่อินทรีย์วัตถุแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูนะครับว่าเมื่อใส่อินทรีย์วัตถุหรือว่าเปลี่ยนถุงแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียน นะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าทุเรียนนี้แตกใบอ่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไม่ได้ว่าทำแล้วแตกแค่ต้นสองต้น 2,000 กว่าต้นทั้งหมดแตกหมด แต่ที่เห็นต้นนี้ก็อาจจะมีแบบใบร่วงอยู่ 2-3 ต้นนะครับส่วนใหญ่ก็ จะแตกใบอ่อนทั้งหมด นะครับ เนี่ยครับคือการแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ จะไม่มีเลยนะครับ ว่าต้นไหนยังไม่แตกใบอ่อนนะครับ มีแต่ที่แตกใบอ่อนแล้วก็เริ่มเป็นใบเพชลาดตลอด นะครับ เป็นใบเพชลาด อันนี้ ตอนที่เขาเลี้ยงอยู่เขาเลี้ยงในสแลนนะครับ แล้วก็ พอเอามาแล้ว ใส่ถุงแล้วไม่ได้ขึงสแลนเลยนะครับ ออกแดดเลย นะครับ ทีแรกใจก็คิดว่าเสี่ยงพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องการที่เรา หนีจากร่มเงามาแล้วมาออกแดดเลยนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนถุงใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเนี่ย ข้อดีก็คือจะแตกใบอ่อนตลอดนะครับ แตกทุกต้น นี่คือสิ่งที่อยากเห็นว่าการที่เราจะ ลงพื้นที่ที่ไหน แล้ว เรา สามารถที่จะเอาต้นเล็กมาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เอาต้นเล็กมาเลี้ยงไว้ก่อน พอเลี้ยงไว้แล้วเนี่ย พอเขาแตกใบอ่อนได้สักชุดสองชุด แล้วเวลาเราไปลงเนี่ย ผมเชื่อว่าอัตราการเสี่ยงจะน้อยลงนะครับ อัตราการเสี่ยงจะน้อยลง เนี่ยครับ เพราะนั้นก็เลย กำลังให้ดูว่าการที่เราจะปลูกทุเรียน ในแหล่งพื้นที่ที่คิดว่ามันยาก แต่เราก็ต้องเก็บข้อมูลและหาข้อมูลว่า ถ้าเราจะเริ่มจุดไหนก่อนนะครับ จากจุดที่คิดว่าน่าจะได้ ข้อมูลที่ชัดเจนว่ามันควรจะ ซื้อมาแล้วปลูกเลย หรือซื้อมาแล้วสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนถุงหรือว่าเปลี่ยนดิน แล้วก็เลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งนะครับ เลี้ยงไว้สักระยะหนึ่ง นะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่คือการแตกใบอ่อน นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเยอะนะครับ อันนี้ มีสแลน 50% ทำร่มอยู่นะครับทำร่มอยู่ ทีเราก็จะมาดูว่าการที่มีสแลนขึงกับที่ไม่มีต่างกันไหมครับ จริงๆแล้วก็ไม่ต่างนะครับ ก็แตกใบอ่อน ตลอดนะครับ จะแตกใบอ่อนตลอด เพราะนั้นเรายังเชื่อว่าการที่เราได้มาแล้วเราเติมอาหารเลย นะครับ เมื่อเราเติมอาหารเลยเนี่ย ข้อดีก็คือพืชจะได้มีอาหารกินแล้วก็แตกใบอ่อนได้ทันที ครับวันนี้เราก็ กำลังเตรียมทุเรียนขึ้นรถหกล้อ หลายๆคนที่ไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็คาดหวังว่า ทำ5 ปี10 ปี กลับมาแล้วก็จะมีโอกาสได้กินทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นที่ไปมาก็คือที่อุดรนครพนมหลายๆที่ แต่ว่าพอเสร็จแล้วกลับมาแล้วไม่ประสบผลสำเร็จก็คือหนึ่งด้วยการ แรงงานที่อยู่ไม่มีความรู้เรื่องทุเรียน พอไปปลูกปั๊บ จะเริ่มต้นเหลืองใบร่วงหลายๆอย่างที่เจอประสบการณ์มานะครับ แล้วหลายๆคนดูคลิปผมแล้วก็สั่งให้ผมทำต้นทุเรียนเพราะเราซื้อมาเนี่ยถุงมันจะมีขนาดเบอร์4เบอร์6เราก็จะเอาจากเบอร์4เบอร์6เนี่ยมาเปลี่ยนไปเป็นถุง9x18บ้าง 10x20บ้าง เพื่อเอามาเลี้ยงพอมาเลี้ยงแล้วเนี่ยใบจะไม่เหลืองแล้วมันจะแตกใบอ่อนอยู่ตลอด แล้วก็นำส่งเพราะฉะนั้นถามว่ามันคุ้มไหมกับการลงทุนอีกขั้นตอนหนึ่ง จริงๆแล้วต้นขนาดนี้นะครับที่เขาขายกันทั่วๆไปก็ต้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าประมาณ200ขึ้นถึง300อันนี้เรา ก็ช่วยทำให้นะครับเราก็ช่วยทำให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำหลายๆแปลงหรือว่าใครที่ทำเยอะๆอย่างเช่นนครปฐมเมื่อทำเยอะๆแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาซื้อทีนึงแล้วก็ไปเลี้ยงไว้ที่แปลงเลยเอาไปใส่อินทรีย์วัตถุใส่ถุงใหญ่ พอมันแตกใบอ่อนสัก2-3ชุดแล้วเราค่อยไปลงทีนี้วิธีการไปลงเนี่ยหลายๆรูปแบบในการไปลงเพื่อให้มันเจริญเติบโตโดยให้มันอยู่ในพื้นที่ที่แท้จริงก่อนแล้วเราถึงจะปลูกแล้วเวลาก่อนปลูกเราก็จะใส่อินทรีย์วัตถุสิ่งที่สำคัญเราอยากให้เห็นนะครับตอนนี้เรากำลังไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องการปลูกในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่แบบ ไม่ต้องใช้ พื้นที่เยอะนะครับก็คือปลูกในสถานที่ที่แบบมีตึกเยอะๆมีอะไรเยอะแล้วเราก็เห็นดูนะครับเราก็จะใช้ท่อ วงใส่วงนี้เราก็ทำมาจากแผ่นเอทิชีตให้เขาดัดโค้งวงกลมผ่าศูนย์กลางประมาณ1.50 เมตรพอ1.50 เมตรแล้วเราก็มาเอาอินทรีย์วัตถุที่เราเตรียมไว้ไม่ต้องเอาดินในพื้นที่เอาอินทรีย์วัตถุใส่เลยนะครับพอเอาอินทรีย์วัตถุใส่เสร็จปลูกทีนี้เรามาดูว่าสิ่งหลายๆที่ที่เราไปมาเนี่ยเจ้าของทุเรียนเอาทุเรียนไปปลูกพอไปปลูกแล้วกลับมาเนี่ยประมาณไม่เกิน เดือนครับ ใบก็จะร่วงแล้วก็ ยอดก็จะแห้งต้องตัดครึ่งต้นเยอะแยะเลยครับผมก็หาสาเหตุว่าเอ๊ะ หลายๆคนบอกว่าอ๋อไม่ได้ปลูกเที่ยวเดียวเราปลูก2 เที่ยว3 เที่ยว ผมก็ไปมานะครับขอนแก่นก็ปลูก2 เที่ยวไปแล้วนี่ปลูกเที่ยวที่3แล้ว หลาย ๆ ที่เราก็พยายามเก็บข้อมูลนะครับ พอเสร็จแล้วพอเราไปดูท่านจะเห็นเลยนะครับ นี่คืออยู่ในเข่ง วิธีการอยู่ในเข่งเนี่ย พอเราถอดเข่งทีนี้ระหว่างชั้นในเนี่ยก็จะใช้สแลนปูแล้วก็วางในเข่ง แล้วก็เอาทุเรียนมาปลูก เวลาปลูกเนี่ย เจ้าของทุเรียนเขาก็จะเอาเข่งออก แล้วก็รื้อดึงสแลนออก เมื่อดึงสแลนออกแล้วเนี่ย แล้วไม่เกิน 20 วันนะครับ ใบก็จะเริ่มร่วง ยอดก็จะเริ่มแห้ง เราก็หาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร เพราะเราไปดูต้นตามส่วนที่เขาเพาะขาย เขาก็ตากแดด ต้นก็สวย แต่ทำไมเวลามาปลูกเนี่ยเจอปัญหา เรามาดูที่ตูดเข่ง ในบริเวณเข่งรอบๆเนี่ยนะครับ ซึ่งรากเนี่ยเยอะมาก แล้วรากเนี่ยมันออกมาจากตุ้ม ตุ้มก็คือโคนดินที่อยู่ที่ต้นมันเนี่ย ออกมานอกสแลน เมื่อออกมานอกสแลนแล้วรากจะมาจับอยู่นอกสแลนเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาปลูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดึงสแลนออก พอดึงสแลนออกแล้วเนี่ย รากของทุเรียนก็จะขาดเลยครับพอรากทุเรียนขาด ปัญหามันก็คือไม่สามารถดูดอาหารและส่งน้ำเลี้ยงสู่ใบสู่ลำต้นได้ สู่ยอดได้ นี่คือเหตุปัจจัยสำคัญ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังไปทดลองทำอยู่ที่นครปฐมนะครับ ที่แถวอำเภอนครชัยศรีแถววัดไร่ขิง ตอนนี้ก็ไปทำอยู่ในพื้นที่เป็นที่ออกกำลังกายหรือว่าที่แข่งกีฬาเลยนะครับ เป็นสนามฟุตบอลอยู่ในร่ม เพราะฉะนั้นเราก็กำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เห็นพี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ย มีพื้นที่ที่อยู่ในบ้านในรั้วในโรงงานเนี่ย มาดูว่าถ้าเราอยากจะเล่นทุเรียนอยากจะปลูกทุเรียนเล่นๆก็ลองดูคลิปนี้ดูนะครับเผื่อจะได้ไอเดียขึ้นมาแล้วเราก็จะได้ปลูกทุเรียน ซึ่งสามารถปลูกครั้งเดียวให้มันรอด ที่มันไม่รอดเหตุปัจจัยเกิดจากอะไร เราก็พยายามเก็บข้อมูลตรงนั้นแล้วมาเผยแพร่ให้ความรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านปลูกไปแล้ว แล้วเอาสแลนออก แล้วเจอปัญหาแบบที่เราเจอที่เขาไปปลูกที่นครปฐมก็คิด แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาก็โทรมานะครับ เราอยากเก็บข้อมูลเพื่อเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียนหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพอยากปลูกทุเรียนเอาไว้กินเอาไว้เล่น ก็ลองดูนะครับ นี่ก็คือปัจจัยสำคัญคือการเอาองค์ความรู้มาเผยแพร่ในการเรื่องของทุเรียนครับ